ไม่ค่ะขอบคุณนะคะ หน่อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ อะไรคะ
ไปข้างๆนะ
ค่ะ
อันนี้มะม่วงเปล่า
ดีค่ะ
ค่ะ
โลนึงหนึ่งครึ่งโล
ค่ะ
เอาแค่พูดบ้านเยอะ หรือจะไปถุงเดียวกันก็ได้
แล้วก็ข้าวเหนียวเจ็ด โอเคครับนี่ข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊น้อยนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ ชุดละ80อ่ะ
แม่ได้ นี่ค่ะ
ขอโชว์เลย
อร่อยมาก
ขอโทษทีนะคะ
ๆลืมมาเจ้าของร้านมาแล้ว
หลังจากที่มีแรปเปอร์ครับผมได้ รับประทานข้าวเหนียวมะม่วงครับบนเวทีอย่างเงี้ยครับในฐานะคนเราขายข้าวเหนียวมะม่วงรู้สึกยังไงบ้างครับเนี่ยครับ
อ๋อ ก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่ร้านข้าวเหนียวมะม่วงเราก็ได้ไปอยู่ในเวทีระดับโลกของแรปเปอร์ชื่อดังของเราที่ได้ไปโปรโมทด้วย
อืมครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากที่มีคลิปออกมาจากทางโซเชียลนะครับตอนนี้กระแสเป็นยังไงบ้างครับผม
รู้สึกดีนะคะ ลูกค้าเขาก็มาซื้ออุดหนุนกันเยอะเลย <laughs> เป็นสร้างกระแสดีเขาพอขายได้ขายดีขึ้น
ก่อนหน้านี้เป็นไงบ้างครับเงียบไหมครับ
ก็เงียบนะคะ แต่ว่าพอมีกระแสนี้มาก็เริ่มดีขึ้นมาเยอะเลยค่ะ
อืม
ก
ก็รู้สึก
็ ขอบคุณมากที่ว่าเอาข้าวเหนียวมะม่วงเราไปโปรโมทที่เวทีระดับโลกได้ <laughs> แรปเปอร์มิลลิใช่ไหมคะ